อัปเดตของเล่นชิ้นโปรดของน้องมีญ่านะคะ ที่เล่นตั้งแต่เล็กๆเลยจนตอนนี้ขวบกว่าๆแล้วก็ยังเล่นอยู่มีชิ้นไหนบ้างเอ่ยชิ้นแรกนะคะก็คืออันนี้ค่ะ จะเป็นกล่องทรง สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายยืดๆอย่างนี้สามารถเอามือสอดเข้าไปเล่นได้นะคะก็คือการฝึกแก้ปัญหาของเขานะคะ อันนี้ก็คือน้องมีญ่าเล่นตั้งแต่เล็กๆเลยเขาก็จะเอามือล้วงเข้าไปอย่างนี้แล้วหยิบของออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนแรกก็จะเล่นแค่อันนี้อันเดียวนะคะ ดึงเข้าดึงออกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังๆมาม่าก็เริ่มไปหากล่องมา เป็นกล่องอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีฝาปิดก็ได้ เป็นกล่องแบบนี้ ก็จะให้เขาอะค่ะหยิบของที่อยู่ในนี้ ใส่เข้ามาในกล่องนี้นะคะ แล้วก็หยิบเข้าหยิบออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆของเล่นชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลย เพราะว่านอกจาก นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเล่นได้ค่อนข้างคุ้มเลยก็คือเป็น จิ๊กซอว์เอามาต่อกันแบบนี้นะคะ อย่างนี้ <coughs> นี่ ก็ส่งให้เขาทั้งแบบนี้เลย เขาก็จะฝึกดึงออกอย่างนี้ก็เข้าออกอย่างนี้อีกทีหนึ่งเนี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นของเล่นที่คุ้มนะคะสำหรับน้องมีญ่า ต่อไปชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นบล็อกของเล่นแบบนี้ก็คือลักษณะเป็นกล่อง แล้วก็มีรูบล็อก แล้วก็ข้างในจะมีเป็นพลาสติกเนี้ยค่ะ หยอดตามรูเป็นตัวอักษร ในนี้ก็จะมีเป็นตัว A B C แล้วก็เป็นพวก รูปทรงต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยแม่ดูมาจากหมอเกลเนอะเขาแนะนำในช่อง YouTube ช่องนึงอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยไป F มา ก็รู้สึกว่าน้องก็ชอบเล่นนะคะ แล้วก็เวลาน้องเขาหยิบมาเราก็สามารถที่จะสอนเขาได้ว่าเนี่ยอันนี้ตัว B B ตัว B แล้วก็ส่งให้เขาก็คือมันสามารถสอนในเรื่องของรูปทรงตัวอักษรแล้วก็สอนเรื่องสีได้ค่ะ อันนี้ก็คือน้องมีญ่ายังอยู่ในช่วงของการฝึกจำฝึกจับอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่สามารถที่จะแบบหยอดตามช่องได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าโตไปเรื่อยๆก็คิดว่าน่าจะต้องสอนเขาเล่นในอีกวิธีนึงเงี้ยค่ะ ซึ่งมาม่าก็มองว่ากล่องนี้มันก็ค่อนข้างคุ้มคือมันเล่นได้หลายแบบด้วยอะค่ะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ อันนี้จะเป็นการปลูกแครอทค่ะ เป็นของเล่นการปลูกแครอท ซึ่งมาม่าเคยรีวิวไว้ในช่องแล้วเลื่อนๆไปดูได้ค่ะ ว่าน้องชอบเล่นมาก ก็วิธีการเล่นนะคะ ก็คือมันจะมีแครอทอยู่ในหลุมเนี่ย แต่ว่าอันนี้มาม่าเอามาแยกไว้ เพราะว่าน้องชอบเอาเข้าปาก มาก็จะเอาไปซักทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างบ่อย ก็เลยเก็บไว้ในกระปุกเนาะ เพื่อความ สะอาดนะคะ ก็วิธีเล่นก็คือมันจะต้องหยอดเข้าไปในหลุมอย่างเงี้ยค่ะ แม่ๆ อย่างนี้ ใส่ให้ตรง ซึ่งแต่หลุมมันก็จะมีสี มีตัวเลขกำกับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอนเขาเรื่องสีเรื่องตัวเลขอะไรเงี้ยได้ เขาก็จะ ดึงเข้าดึงออกอะไรเงี้ยค่ะ แม่ๆ จริงๆก็เป็นการใช้กล้ามเนื้อ มือเป็นซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะหยดๆๆแบบนี้ ซึ่งมิย่าเนี่ย อันนี้คือเป็นของเล่นชิ้นแรกๆเลยที่แกเล่นและแกชอบมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแม่ๆสายตีเลขนะคะ ก็สามารถเอาไปตีเลขได้ค่ะ ก็ขำๆนะคะ แล้วก็ของเล่นชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นโมเดลสัตว์ค่ะ ที่ช่วงนี้น้องมิย่า in love มากๆเลยนะคะ อันนี้มาม่าก็ F มาตามหมอพัฒนาการเหมือนกัน ก็คือมันจะช่วยพัฒนาการในเรื่องของการพูด การจำ การจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆ เพราะว่า detail ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมจริง แล้วก็ชิ้นมันไม่ได้เล็กมาก ชิ้นค่อนข้างถนัดมืออะไรเงี้ยค่ะ เวลาน้องเขาเอาเข้าปากเนี่ยก็ไม่ได้แบบ เข้าคอขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือกัดๆแทะๆปกติตามเด็กทั่วไปนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีทั้งหมด 12 ชิ้นเนาะ แล้วก็ ที่มาม่า F มาเนี่ยมันจะมีหลายๆธีมเลยอย่างตัวนี้ค่ะเซตนี้มันจะเป็นเซตเกี่ยวกับพวกสัตว์ในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสัตว์ง่ายๆที่เขาสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันหรือว่าไปเห็นข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้น้องมีญ่าจะเรียกเดี๋ยวมาหาวัวก่อนนะอะวัว เนี่ยค่ะจะเป็นวัวที่แบบน้องมีญ่าสามารถเรียกได้ในตัวแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ให้ดูรายละเอียดข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แบบ แหลมหรือว่าคมอะไรขนาดนั้นนะคะมันจะเป็นยางซึ่งน้องสามารถจับแล้วก็แทะอะไรได้ปลอดภัยค่ะไม่เป็นอันตรายนะคะ